สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูวาวา ในรายวิชาดนตรี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เครือโรงเรียนมารีวิทย์สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ คือ บทเพลงสำคัญค่ะ บทเพลงสำคัญในประเทศไทยนั้นมีอยู่หลายบทเพลงเลยค่ะ แต่บทเพลงที่ครูวาจะยกตัวอย่างนำมาเป็นหัวข้อในการเรียนรู้วันนี้ นั่นก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ เพลงสรรเสริญพระบารมี เป็นบทเพลงซึ่งบรรเลงเพื่อสรรเสริญพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทย เคยใช้เป็นเพลงชาติของประเทศไทย ระหว่างปีพ.ศ. 2431 ถึงปีพ.ศ. 2475 นับเป็นเพลงชาติไทยฉบับที่ 3 ทำนองทางไทยโดยพระประดิษฐ์ไพเราะ เมื่อปีพ.ศ. 2416 ทำนองดนตรีตะวันตกโดย พิออต ชูรอฟสกี้ นักแต่งเพลงชาวรัสเซีย ประพันธ์เมื่อปีพ.ศ. 2431 คำร้องเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งนิพนธ์ขึ้นเพื่อใช้ในพระราชพิธีลงสงฆ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมงกุฎราชกุมาร เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราเรียนรู้และทราบประวัติความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้ว ลำดับต่อไปเราไปฟังเพลงสรรเสริญพระบารมี และร่วมร้องไปพร้อมๆกันกับคลิปวิดีโอเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า มาโนดศิรกราน นพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน ราสยามินระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร มาประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง วงไว้หารือไทย ลูกจะถวายใจ
ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูวาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะกลับไปฝึกซ้อมบ่อยๆ โดยการเปิดในคลิปนี้และร้องตามทุกๆวันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูวาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ